ที่สุดนะ
คือเป็นหลักของรถพยาบาลกู้ภัยอยู่
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าข้างหลังนะไม่รู้คนไข้อาการเป็นยังไงนะครับรถพยาบาลถ้าสังเกตดูเป็นของโรงพยาบาลตระการพืชผลตำบลขุหลุนะครับคุณผู้ชมอุบลราชธานีชาวเน็ตบอกว่า
แล้วนะ ฮะ
ข่าวแบบนี้เห็นบ่อยมากๆเลยไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาสาธยายให้กับวีรกรรมของพ่อน้องออนิวคันนี้ขับรถแบบนี้เมื่อไหร่จะหมดไปสักทีบางคนก็บอกว่าสงสัยจะรอวันที่พ่อน้องออนิวเข้าไปนั่งอยู่ในรถพยาบาล
เขาไม่เคยตายไง
ไม่เคย
ไม่เคยเฉียดตายด้วยก็เลยอาจจะไม่เข้าใจอะนะคะ
เออ โอ้โห
น้ำใจไม่มีเลยนะฮะให้เข้ากับบรรยากาศลอยกระทงนะครับขอทัศนะท่านผู้ชมไว้คำว่าลอยกระทงเทศกาลลอยกระทงท่านจินตนาการและนึกว่ายังไงบ้างเงินสะพัดแน่นอน
อืม
เออ
แต่บางคนบอกว่าพอมองไปที่พระแม่คงคา
ค่ะ
ในน้ำขยะล้นในทุกพื้นที่เลยนะครับนี่คือทัศนะจากท่านผู้ชมโหแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ขยะเพิ่มแน่นอน
ขยะเพิ่ม
ขยะเพิ่มแน่นอนขอบคุณทุกความเห็นครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เราลอยทิพย์ดีกว่าเนอะ
ออนไลน์ก็ได้อย่างเงี้ยนะ
เออลอยแบบในออนไลน์แต่ว่าไปให้ได้บรรยากาศริมน้ำนะคะคุณผู้ชมชนชั้นสูงทุกท่านเชิญหน้าจอพร้อมกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไขมันความดันถ้ามันสูงแล้วล่ะก็ต้องขอวิธีในการลดจากน้องทรายแล้วล่ะค่ะ
ฮะ
มีวิธีแน่นอนค่ะคุณแม่คะวันนี้ต้อนรับเทศกาลลอยกระทงนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้มาพร้อมกับของแถมพิเศษแบบที่ไม่เคยให้ที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ เอาใจที่อเจ้ากุ้งกิ้งบอกเลยนะคะ ชนชั้นสูงค่ะ ไขมันสูงความดันสูงไตรกลีเซอไรด์สูง วันนี้ค่อยๆไต่ระดับลงมาได้ ด้วยสมุนไพรที่เอามาฝากค่ะ และแน่นอนคุณแม่ วันนี้ให้จองสิทธิ์ไว้ได้ เพราะว่าใส่เหมากระเทียมดำทั่วประเทศไทย มาไว้ที่นี่อมรินทร์ทีวีเรียบร้อยแล้ว อยู่กับคุณจอห์นสันเทวินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องสายครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะต้องบอกว่าอาการที่ว่ามาเมื่อกี้นี้นะ
อืม
ไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดกับผมนะไอ้ไขมันสูงความดันสูงคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยเพราะว่าอะไรฮะผมอายุเนี่ยเพิ่งจะสี่สิบ
ค่ะ เออ
เมื่อปลายปีที่แล้วไปตรวจสุขภาพประจำปีโอ้โหมั่นใจตลอดเพราะว่าเราเป็นนักกีฬาด้วยออกกำลังกายตลอดครับปรากฏว่าไปตรวจเสร็จคุณหมอเรียกเลยครับนี่คุณจอห์นสันคุณมีเซอร์ไพรส์พิเศษเลยนะผมถามว่าเรื่องอะไรครับคุณหมอบอกว่าค่าไขมันในเลือดผมเนี่ยสูงเกินเกณฑ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ย ต้องมี ค่ะ ว้าย
ค่าคอเลสเตอรอลผมผงอ่าสูงพุ่งไปประมาณสามร้อยกว่าแล้วผมบอกเฮ้ยคุณหมอผมเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะผมดูแลตัวเองดีนะออกกำลังกายตลอดครับคุณหมอบอกว่ามันเกิดจากไอ้ข้าวที่เรากินกันเนี่ยแหละฮะเรื่องของการออกกำลังกายก็ส่วนหนึ่งครับและไอ้พวกแป้งขนมปังอะไรนะสุดท้ายแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นอาการเหล่านั้นได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นผมกลับมาแบบโหไม่สบายใจเลยอะคุณหมอจ่ายยามาฮะเป็นแบบกำๆแบบเนี้ยเห็นแล้วท้อเลยเรารู้ดีอยู่แล้วมันคือสารเคมีครับกินเข้าไปมันสะสมในตับมันค้างในร่างกายอยู่แล้วครับทีนี้ก็นอน้ไม่หลับเลยนะจนได้มาเจอนี่ฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เข้าใจ โอ ค่ะ
นี่คือ B-Gralic กระเทียมดำที่คนไทยรู้จักกันทั้งประเทศสั่งกันมาอย่างยาวนานแล้วนะต้องบอกว่านี่คือสมุนไพรนะจากภูมิปัญญาของคนไทยนะครับที่มีคำถามเข้ามาเยอะมากว่าเอ๊ะทำไมกระเทียมถึงเป็นสีดำแบบนี้มันคือสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่าย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอันนี้ไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่นะมันคือกระเทียมสดๆที่เรากินกันเนี่ยแหละครับเนี่ยแต่ต้องไปผ่านกรรมวิธีก่อนนะครับที่เรียกว่า
ค่ะ
Maillard reaction ครับคือเขาต้องไปอบที่ความร้อนเนี่ยประมาณเจ็ดสิบห้าองศา ระยะเวลานี่คือเป็นเดือนนะกว่าจะได้มาครับพอกระเทียมเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำใช่ไหมครับมันจะมีสารตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า
ค่ะ
เอส เอ ซี สารตัวนี้แหละฮะที่ผมกล้าย้ำเลยว่าจะทำให้ค่าไขมันในเส้นเลือดของคุณลดลงค่าความดันลดลงค่าคอเลสเตอรอลลดลงและทำให้คุณนั้นลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจครับซึ่งวันนี้ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะปกติขวดหนึ่งสองร้อยสิบห้าบาทอุดหนุนได้ทุกช่องทางครับเวลาอามาโดมาก็จะบอกแบบนี้นะขวดหนึ่งสองร้อยสิบห้าบาทแล้วจัดเซตเป็นห้าขวดครับคูณไปจะเป็น
เออ ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า บาทก็จะบอกว่าลดเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วถ้าเกิดว่าใครโทรทันในรายการครับรับฟรีขวดที่หกครับขวดที่เจ็ดครับขวดที่แปดครับขวดที่เก้าครับและขวดที่สิบครับก็คือสิบขวดจ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้หมดเป็นพันสิทธิ์ครับแต่วันนี้เป็น
ขวดที่เจ็ด ค่ะเก้า
on air สุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเอาอย่างนี้ครับใครโทรทัน หนึ่งพัน สายสุดท้ายในวันนี้ขอแถมฟรีเพิ่มให้ครับขวดที่สิบเอ็ดครับสิบสองครับสิบสามครับ
โอ้ ค่ะ
และสิบสี่ไปเลยครับกลายเป็นซื้อห้าแถมเก้าทั้งหมดคือสิบสี่ขวดแต่ให้จ่ายราคาเดิมแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีแค่
โอ้โฮ
หนึ่งพัน สิทธิ์สุดท้ายพร้อมและหยิบมือถือขึ้นมานะฮะแล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะย้ำนะฮะว่านี่คือ B-Gralic กระเทียมดำนะฮะเป็นสมุนไพรที่จะลดค่าไขมันในเส้นเลือดของคุณครับลดความดันลดคอเลสเตอรอลลดเบาหวานลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้ครับปกติเห็นป้ายบอกว่าห้าร้อยสายใช่ไหมวันนี้เอาไปเลย
ใช่
หนึ่งพัน สายสุดท้ายแต่อย่าลังเลอย่าชะล่าใจเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยถ้าไม่ทันวันนี้เจอกันอีกทีปีหน้าและปรับราคาโปรโมชั่นแพงกว่านี้แน่นอนวันนี้จัดเต็มไหมฮะซื้อห้าแถมเก้าทั้งหมดสิบสี่ขวดนะทานได้ร่วมเจ็ดเดือนแต่ให้จ่ายราคาเดิมแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับรีบหยิบมือถือนะฮะแล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ว้าว ค่ะ ค่ะ
ไลน์ แอด Amado นะฮะและตอนนี้ครับใครยังไม่อยากโอนเงินวันนี้ไม่ต้องโอนนะ
ไม่เป็นไร
จองสิทธิ์ไว้ก่อนโทรมาให้ทัน หนึ่งพัน สายให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทันครับขออนุญาตแบบนี้นะเจอกันอีกทีปีหน้าครับถูกเก็บออกอย่างนี้ฮะเป็นซื้อห้าแถมห้า
ไม่ไม่ให้แล้วนะคะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้ก็คุ้มค่าอยู่แล้วแต่วันนี้ใครโทรทันครับเอาไปเลยฮะ
เออ
หนึ่งพัน สายครับรับฟรีนะฮะอีกเท่าไหร่นะอีกสิบสี่ขวดนะฮะ
โอ้ สิบสี่ขวด
ทั้งหมดจ่ายราคาเดิมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบหยิบมือถือนะฮะแล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะและเมื่อสักครู่นี้ตอนตอนเปิดรายการน้องสายบอกว่ามีข่าวดีพิเศษเป็นของแถมครั้งแรก
จัดใหญ่แถมเยอะ อืม
อันนี้ย้ำนะว่าครั้งแรกและครั้งเดียวไม่เคยให้ได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเพราะถ้าวันนี้ใครต้องสั่งอยู่แล้วหรือจะซื้อเป็นของฝากปีใหม่นะสั่งสองเซตนะครับรับฟรีครับนี่ครับ
ค่ะ โอ้โฮ
ตราชั่งดิจิตอลจากอามาโดไปอีกหนึ่งเครื่องครับเอาไปชั่งน้ำหนักได้เอาวัดอุณหภูมิห้องได้นะเครื่องหนึ่งก็เกือบพันแล้วนะครับวันนี้ให้ฟรีไปเลยครับสำหรับคนที่สั่งสองเซตนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้รบกวนน้องทรายวางด้วยนะฮะหนึ่งเซตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าสองเซตแถมฟรีตาชั่งอีกหนึ่งเครื่องรีบหยิบมือถือนะฮะแล้วโทรมาครับที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไลน์ แอด Amado นะฮะและย้ำแบบนี้นะครับผมใครเห็นภาพนี้รีบสั่งมันมีแค่ หนึ่งพัน สิทธิ์สุดท้ายไม่ทันเจอกันอีกทีปีหน้าปรับราคาครับสองเซตรับตาชั่งฟรีหนึ่งเครื่องครับหนึ่งเซตจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบหยิบมือถือแล้วโทรมาครับที่เบอร์หนึ่สี่ห้าหนึ่ง
ค่ะ
หรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะและย้ำเรื่องราคาแบบนี้ครับไปอุดหนุนได้ทุกช่องทางครับต่อออนไลน์เว็บไซต์ TikTok ขวดหนึ่งสองร้อยสิบห้า บาทนะครับผมเราไปยังแหล่งผลิตที่จังหวัดลำพูนครับไปเจอราคาเห็นอยู่เลยครับว่าขวดหนึ่งก็ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บาทนะเห็นตามป้ายเลยนะ
ถูกต้อง ค่ะ
อามาโดเคยมาซื้อห้าแถมห้าสิบขวดจ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตกขวดหนึ่งก็ยังเก้าสิบเก้าบาทอยู่ครับแต่พอเป็นวันนี้ครับมันคือซื้อห้าแถมเก้าไงทั้งหมดคือสิบสี่ขวดหารเฉลี่ยมาให้แล้วตกขวดหนึ่งเหลือแค่เจ็ดสิบเอ็ดบาทเท่านั้นครับมีแค่
อืม โอ้โหถูกมาก
หนึ่งพันสิทธิ์สุดท้ายในปีนี้รีบหยิบมือถือแล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะแล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับผมเราเข้ารายการกันมาเนี่ยตอนนี้มันมาเจ็ดร้อยกว่าสายเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดหรือประมาณเท่าไหร่อ่ะสองร้อยกว่าสายสุดท้ายในปีนี้แล้วนะฮะย้ำนะต้องโทรให้ทัน
ใช่ ต้องรีบนะคะ
หนึ่งพัน สายให้ได้จังแย่งสิทธิ์กันใครเอาสองเซตรับตาชั่งด้วยครับใครเอาเซตเดียวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบโทรมาฮะเบอร์อยู่ด้านล่างนะครับโทรมาที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ค่ะ
ไลน์ แอด Amado นะฮะและถามในเรื่องของรสชาตินิดนึงครับน้องทรายปกติแล้วเป็นสาวสวยที่ไม่กินกระเทียมสดเลยแต่ยอมกินกระเทียมดำเพราะว่าอะไรครับน้องทรายครับ
เพราะว่ามันอร่อยค่ะคุณแม่ขากินเลยนะคะ รสชาติดีอร่อยเหนียวนุ่มหนึบที่สำคัญเนี่ยมันเป็นความหวานที่ไม่มีน้ำตาลเพราะฉะนั้นปลอดภัยค่ะแม่จ๋าย้ำอีกทีนึงนะกินแล้วปากไม่เหม็นค่ะวันนี้ลดความดันลดคอเลสเตอรอลลดไตรกลีเซอไรด์ลดไขมันกระเทียมดำช่วยได้ค่ะแม่จ๋าดูตรงนี้นะที่อื่นซื้อห้าแถมห้าได้แค่สิบขวดวันนี้อามาโดมาซื้อห้าแถมเก้านะคะทั้งหมดสิบสี่ขวดจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทและยังไม่พอถ้าแม่เอาสองเซตนะคะแถมตราชั่งดีๆไปอีกหนึ่งเครื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่ารีรอโทรมาจองก่อนตังไม่พร้อมไม่เป็นไรโทรมาจองก่อนที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด Amado ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าในเรื่องของความดันเรื่องของเบาหวานเรื่องของไขมันในเส้นเลือดเป็นอะไรที่ใกล้ตัวคนไทยมากนะเพราะว่าอะไรค่รับอาหารหลักของคนไทยมันคือข้าวขาวครับ
ใช อ่ะ
ไอ้ข้าวขาวที่เรากินไปเนี่ยนะสรุปสุดท้ายเข้าไปในร่างกายมันคือแป้งครับแป้งจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลครับน้ำตาลพอขับออกไม่หมดครับจะถูกสะสมในรูปแบบของไขมันครับและไขมันไปอยู่ที่ไหนครับไปพอกอยู่ตามตับนะไปอุดตันอยู่ตามเส้นเลือดครับแล้วพอเราเอาออกไม่หมดบางทีมันก็ป๊อกแล้วก็ไปแบบไม่มีอาการแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมากันนี่เลยฮะ
น้ำตาล ไขมัน ตับ ค่ะ อืม
B-Gralic กระเทียมดำตัวนี้เป็นสมุนไพรที่จะลดค่าไขมันในเส้นเลือดของคุณได้ลดความดันลดเบาหวานได้ลดคอเลสเตอรอลได้และนี่คือการย้ำโปรโมชั่นนะฮะ หนึ่งพัน สิทธิ์สุดท้ายในปีนี้นะฮะซื้อห้าแถมเก้าทั้งหมดคือสิบสี่ขวดจ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าเอาสองเซตรับฟรีตาชั่งไปอีกหนึ่งเครื่องครับบอกเบอร์รอบสุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
B-Gralic กระเทียมดำรีบโทรมาฮะที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด Amado นะครับผม
คุณแม่ค่ะรอช้าไม่ได้เลยนะคะลดความดันลดไขมันลดคอเลสเตอรอลเขากินกันทั่วประเทศไทยรสชาติอร่อยด้วยนะคะวันนี้ลดราคาแบบไม่เหลืออะไรแล้วนะคะกำไรไม่เอาค่ะคุณแม่ซื้อห้าขวดแถมฟรีอีกเก้าขวดค่ะทั้งหมดสิบสี่ขวดจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแต่ถ้าแม่บอกแม่กินอยู่แล้วกินอยู่กินดีและกินต่อเอาไปเลยสองเซตไหมคะเพราะว่าถ้าสองเซตหนูแถมตราชั่งอีกหนึ่งเครื่องแบบนี้ทั้งหมดนี้จองได้เซตละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาจองเลยค่ะที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด Amado วันนี้ขอบคุณโปรโมชั่นจากคุณจอห์นสันค่ะและช่วงนี้กลับไปเจอเหล่าเหล่าอเจ้าจ้า
ยินดีครับผมขอบคุณมากครับ
คุณค่ะ ต้องบอกว่าเซตเนี้ยถ้าเกิดว่ามาเป็นแพ็คคู่นะดิฉันว่าดีต่อการซื้อเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่ในช่วงปีใหม่
อืม ครับ
เพราะว่าเป็นของขวัญที่เขากินได้แล้วก็บำรุงสุขภาพเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
เออเก็บไว้เองเซตหนึ่งใช่ไหมให้เป็นของ
ฮะ
เออ
ขวัญเซตหนึ่ง
ดีเลย
ครับหมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว